สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Apex Legends นะฮะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับ Quest Hunt ลำดับที่ 8 แล้วนะฮะ ที่มีชื่อว่า Air Support นะฮะ
I got your back.
Legend ที่ไม่สามารถเล่นได้ใน
Remember me tell you.
Quest นี้มี Wraith และ Revenant นะฮะ Loadout ที่เราได้รับมาจะเป็น Charge Rifle และ Spitfire นะฮะ Equipment อื่นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกราะแล้วก็กระเป๋านะ ให้มาถึงเลเวล 3 เลยสูงมากๆนะฮะ แสดงว่าด้านล่างนี่น่าจะโหดพอสมควรเลย Air Support นะ เรามาตกกันแถวแถว เฮ้แถวไหนวะเนี่ย น่าจะอ๋อใกล้ๆ The Cage นั่นเอง And here we go Eliminate Hostile 6 ตัว โอ้ยเชด
No lying about I've got a piece to find.
นี่สินะถึงให้sniper คูณ 10 มา เชด ผมไม่แน่ใจว่าเราควรจะลงไปยิงมันข้างล่างจะง่ายกว่าไหมนะฮะ หรือมันมีกำหนดระยะเวลาอะไรหรือเปล่านะที่ ควรจะรีบทำให้สำเร็จ อะไรอย่างนี้ ผมนี่ไม่ค่อยชอบ scope คูณ 10เลย อ๋อเชดอีกตัวเดียวแท้ๆโถ่ วงก็เริ่มบีบแล้ว ตายเถอะ ผมลงละ <laughs> วงมันบีบ Well done I locate artifact follow your marker Artifact อยู่ 160 เมตรนะ น่าจะอยู่ด้านในถ้ำนั่นเอง โอเค เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้เมื่อกี้ผม miss ได้ไงว่าช่วงนั้น shit ให้เป็นก่อทองมาผมก็รู้สึกว่าเรารับ damage สักแป๊บหนึ่งผมค่อยชาร์จก็ได้นะ ก็ดีกว่า ก่อประเภทอื่นๆเยอะ เดือดละเดือดละเดือดละลูก เดือดละ ผมยอมทนเจ็บเลยแล้วกัน น่าเป็นไร เป็นวะเชี่ยทำไมมันตก2ฮิตอ๋อว่าละ มี2ตัว แล้วทำไมเลือดขีดเดียวล่ะ
Just giving my shields a recharge.
โอ้รีเลือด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  โอ้โหมันกระโดดเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้เลยเหรอวะ
Just giving my shields a recharge.
อย่าโดด อย่าโดดมาอีหนู โอ้คุณ auto aim สายซะ มีกระสุน light ด้วยนะ แสดงว่าปืนแถวนี้ที่เป็นทองก็น่าจะมี ที่เป็นประเภท light ด้วย ก็
Recharging my shields.
เยอะว่ะ ใจเย็นทุกคนได้ทุกคนนะ ทีละคน
Recharging my shields.
โหวงบีบแบบประชิดมาก อย่ามีใครมานะต้อง reload ก่อนอย่ามีใครมานะอย่ามีใครมานะอย่ามีใครมานะ โอเค grab it and run โอ้โห วงหายไปเลย เดี๋ยวนะ กี่เมตรเนี่ย 190
I've got the piece.
โอเค แค่ขึ้น zipline แค่ขึ้น zipline ไม่มีอะไรง่ายๆ shit ball อย่าตอดสิลูก อย่าตอด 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 เหลือชิวไหม เหลืออยู่ โอ้ แต่แค่ zipline ยาวๆถึงเลยนะ โอ้ ผมจะมาตายหน้ายานเนี่ย เป็นไปได้ เอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย ตายเถอะ พวกหมาเวร สุดๆไปเลย และนั่นเป็นทั้งหมดของ Apex Legends Hunt Quest ลำดับที่ 8 นะฮะ Air Support Artifact ลำดับที่ 8 เนี่ย จะเป็นในส่วนของครอบคลุมด้านหลังนะฮะ ส่วนหัวของ Ash นั่นเองนะครับ ก็เหลืออีกเพียงชิ้นเดียวนะฮะ สัปดาห์สุดท้ายแล้วกับ Quest Apex Legends Hunt นะฮะ ซึ่งก็จะไขปริศนาทั้งหมดนะฮะ รวมไปถึงเรื่องราวทั้งหมดด้วยที่ผมเองไม่ได้พูดในช่วงตอนท้ายของทุกๆวิดีโอนะฮะ แต่ว่ากะว่าจะมารวบยอดสรุปในทีเดียวหลังจากที่จบ Apex Legends Hunt แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ